สวัสดีครับ ช่องปอนด์บ้านยูทูปครับวันนี้ 4 มีนาคม 2565 ครับทักทายพี่น้องอสมและเล่าสู่กันฟังครับ ก็จะนำวันที่โอนเงินให้อสมมาเล่าให้ฟัง 2 เดือนต่อกันเลยนะครับสาเหตุที่เอา 2 เดือนต่อกันเพราะว่า 2 เดือนนี้พี่น้องอสมจะได้รับเงินเดือนละ 2 รายการ และก็ต่อไปจะได้รับเงินเดือนละ 2 รายการแบบนี้อีกนั้น ก็คงยากอยู่ โดยปกติแล้วก็จะมีเฉพาะค่าป่วยการ 1,000 บาท แต่ว่าจะมีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 อีกหรือไม่นั้นอันนั้นต้องรอดูรัฐบาลว่าเขาจะว่ายังไง แต่ตอนนี้ออกมาแล้วครับรายละเอียดก็คือ 2 เดือนนี้จะได้รับเงินเดือนละ 2 รายการ ก็คือเดือนมีนา 2 รายการ เมษาก็ 2 รายการทำให้พี่น้องอสมได้รับเงินทุกชนิดในเดือนมีนากับในเดือนเมษา 2 เดือนรวมกันก็ 5,000 บาทครับ โดยจะได้รับ 15 มีนาคม 1,000 บาทครับเป็นค่าป่วยการนะครับ 18 มีนาคมเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 2,500 บาทครับ 18 มีนาคม 5 เดือนนะครับตุลา64 ถึงกุมภา65 ก็เป็นนั้นว่า 15 รับ 1,000 18 รับ 2,500 อันนี้เดือนมีนา รวม 2 ครั้งรับไป 3,500 ครับ จะเห็นว่ามีนาคมรับเงิน2ครั้งมี 2 รายการเมษาก็รับ 2 รายการอีกก็คือวันที่ 12 เมษารับค่าบริการ 1,000 ครับ 12 เมษายนนะครับ 1,000 18 เมษารับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด 19 500 ของเดือนมีนานะครับไปรับ 500 ก็เมษาทั้งค่าบริการวันที่ 12 1,000 และ 18 ค่าเสี่ยงภัยโควิด 19 อีก 500 เมษาก็จะได้รับ 1,500 รวมทั้งมีนากับเมษานี้ก็จะได้รับทั้งสิ้น 5,000 บาท หลังจากนั้นนะครับพี่น้องจะได้รับเงินเดือนละ 2 รายการอย่างนี้อีกเมื่อไหร่นั้น ต้องรอคอยกันอีกพอสมควรไม่ทราบว่ารัฐบาลจะให้อีกเมื่อไหร่นะครับให้แบบที่มีการโอนเดือนละ 2 รายการแบบนี้นะครับ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่ารัฐบาลจะตอบแทนอสมอย่างไรที่อสมทำงานเพื่อประชาชนมาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดในการป้องกันโควิด -19 ได้ผลดีครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ